Good morning ค่ะทุกคนตื่นเช้ามาอย่างแรกที่ขวัญจะทำนะคะก็คือจะตอบแชทตอบข้อความแล้วก็จะทำความสะอาดบ้านนิดๆหน่อยๆดูดฝุ่นเช็ดฝุ่นเออวันนี้มีอีเวนต์เนาะขวัญก็จะเตรียมตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะล่วงหน้าก็จะตื่นมาทำนู่นทำนี่ก่อนวันนี้นะคะจะมาเห่อของใหม่ที่เป็นเจลอาบน้ำที่ขวัญใช้แล้วชอบมากหอมมากนะคะอาบแล้วแบบโหฟินสบายตัวสุดๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคือตัวไหน
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาอาบน้ำด้วยสิ่งนี้นะคะที่ขวัญชอบมากนะคะ เจลอาบน้ำ Dettol Onsen Active Botany นี่ขวดนี้นะคะซึ่งจริงแล้วขวัญใช้ไปแล้วหมดหนึ่งขวดเรียบร้อยทุกคนมันใช้ดีมากคือส่วนผสมอ่ะดีเลยนะคะสารทำความสะอาดคืออ่อนโยนแล้วก็ฟองเนี่ยให้ฟองที่กำลังดีอาบรู้สึกสะอาดไม่เมือกที่สำคัญผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วด้วยนะคะแล้วอย่างที่ขวัญบอกคือเขามีกลิ่นแบบหลากหลายแล้วก็หอมมากๆนะคะจะพาไปดูสามกลิ่นนะคะว่ามีกลิ่นอะไรบ้างกลิ่นแรกเป็นกลิ่นที่ขวัญใช้หมดไปแล้วนะคะนั่นก็คือ Rose Water Orange นะคะจะเป็นหอมหวานๆ Yuzu Orange and Green Tea จะเป็นหอมสดชื่นค่ะ White Camellia Lavender จะหอมผ่อนคลายนะคะแต่เนื่องจากวันนี้คือขวัญเพิ่งทำงานบ้านนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆเสร็จนะคะแล้วก็อยากจะสดชื่นปลุกแบบปลุกตัวเองนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะเราจะมาเลือกใช้สูตร Yuzu and Green Tea นะคะและอย่างที่ขวัญบอกว่าเจ้าเจลอาบน้ำตัวนี้มันทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะเราก็จะมาทดสอบกันนิดนึงนะคะว่าก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำเนี่ยแล้วก็ตอนที่ขวัญผ่านไปทั้งวันแล้วอะความชุ่มชื้นบนผิวจะเป็นยังไงนะคะด้วยสิ่งนี้ค่ะนี่เลยค่ะก็จะเป็นตัวทดสอบความชุ่มชื้นแบบที่เราแตะไปที่ผิวแล้วก็จะบอกได้นะคะว่าความชุ่มชื้นของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันที่แขนข้างนี้คือขวัญยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือเพิ่งตื่นนะคะอ่ะปึ๊บ แค่จะเป็น สามสิบสามจุดเก้า แล้วก็ สามสิบเก้าจุดเก้า นะคะโอเคทีนี้เราจะมาอาบน้ำกันนะคะเพื่อดูว่าหลังอาบน้ำเนี่ยผิวจะชุ่มชื้นน้อยลงมากแค่ไหนหรือว่าจะชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเทสกันอีกหนึ่งรอบนะคะนี่คือขวัญปล่อยให้ตัวแห้งได้สักพักแล้วนะคะ จะเป็น สามสิบหกจุดหนึ่ง นะคะแล้วก็ สามสิบสองจุดศูนย์ ค่ะทุกคนก็สำหรับขวัญนะค่าขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับขวัญก็คือถือว่าโอเคเลยนะทุกคนเพราะว่าปกติเวลาเราอาบน้ำมันจะสูญเสียความชุ่มชื้นมันค่ามันจะลดลงหรือเท่าเดิมแต่อันเนี้ยเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหลังที่เราแบบใช้ชีวิตทั้งวันแล้วความชุ่มชื้นจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไปแต่งตัวกันก่อนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะออกไปงานกันนะคะจะบอกว่าเวลาที่อาบน้ำเสร็จแล้วพอใส่เสื้อผ้าแล้วเวลาที่เราเดินผ่านไปผ่านมายังได้กลิ่นกับเจลอาบน้ำ Dettol อยู่เลยนะทุกคนแต่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆนะคะคือแบบหอมกำลังดีเลย ก็เดี๋ยวเราจะออกไปงานอีเวนต์กันนะคะทุกคนนี่ก็ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แวะมากินข้าวแถวบ้านนะคะ แล้วก็ มาเดินเล่นนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว
โอเคค่ะทุกคนนี่ขวัญก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นเวลา สี่โมงครึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือร้อนมากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาวัดความชุ่มชื้นอีกรอบหนึ่งนะคะว่าหลังจากผ่านไปทั้งวันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงวัดที่เดิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลย ดูใกล้ๆ เท่าไหร่ยังไม่ขึ้นใช่ไหม สามสิบห้าจุดสอง สามสิบสามจุดสาม เฮ้ยถือว่าความชุ่มชื้นอะลดลงมาแบบน้อยมากนะคะ จากใจที่ขวัญคิดว่าเฮ้ยมันต้องแบบลดลงไปเยอะมากเลยสรุปก็คือความชุ่มชื้นของผิวนะคะ อยู่ได้แบบทั้งวันโดยที่ขวัญไม่รู้สึกว่าแบบแห้งคันระคายเคืองเลยนะคะเลิศมากจับผิวเรารู้สึกว่าแบบไม่แห้งกร้านนะคะ ซึ่งหลังจากผ่านไปทั้งวันก็คือขวัญร้อนมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบตัวมันสกปรกนะคะเหงื่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำด้วย Dettol กันอีกรอบค่ะ แต่คราวนี้นะคะขวัญจะใช้สูตร White Camellia and Lavender ค่ะ เพราะว่าเป็นกลิ่นแนวแบบผ่อนคลายเหมือนพร้อมที่จะแบบเฮ้ยอยู่บ้าน relax สบายๆนะคะ ที่สำคัญตัวเนี้ยคือขวัญนะลืมบอกอย่างว่ามันช่วยขจัดพวกแบคทีเรียเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้ดีโดยที่ผิวของเราอ่ะไม่แห้งจริงอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นผลการทดสอบแล้วนะคะว่าความชุ่มชื้นเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ใครที่อยากจะไปลองนะคะ บอกเลยว่าไปลองได้เลยขวัญ confirm ว่าชุ่มชื้นจริงอาบสะอาด ไม่ได้เมือกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เอียดนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีที่สำคัญกลิ่นหอมมากจริงๆนะคะ แบบหอมแบบดูดีหอมแบบไฮโซเลยนะคะ ก็ไปลองกันนะคะ ราคาไม่แพงขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายอาบน้ำก่อน